ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง แล้วก็ พี่ต่ายยังไม่มีปล่อยรถนะครับ แต่ว่าจะไปถ่ายรถที่ เอฟ ซี ขอมานะครับ ก็ไปดูว่ามีรุ่นไหนเข้ามาก็จะไปถ่าย แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีเทรลเลอร์มาลง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีรถของพี่ต่ายไหม ไป ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาลงกี่คัน ก็เมื่อวานบุรีรัมย์ฝนตกนะ รู้สึกว่าจะมีเจ้าคันสีส้มด้วยนะครับ สีส้มนี่จะเป็นตัวแคปนะ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนเช้าสวยมากๆ โดยรุ่นรถที่จะมาลงนะครับ ก็คันแรกคันนี้นะครับ ก็น่าจะจะไม่ใช่หน้าแหละ มันเป็น X Series สี่ ประตูนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเราก็ต้องมาดูกันอีกรอบนึงนะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ อ่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มาดูเจ้าตัวสีส้มตัวนี้ เนี่ย พี่ต่ายไม่แน่ใจมองไกลๆ เดี๋ยวเราดูสิไฟตัดหมอกมันเป็นแบบไหน มองไม่ชัดอยู่ดี แป๊บหนึ่ง ก็ถ้าเป็นตัวสีส้มนะครับ ก็ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ราคาจะอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเป็นตัว Z นะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวด้านในสุด ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวเขาเรียกว่า ตัว Z นะครับ จะเป็นตัว Z ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ออโต้อยู่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นเจ้าตัว Cab S Cab S เดี๋ยวพี่ต่ายต้องมาดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นของลูกค้าเราไหมนะครับ จะได้แจ้งเพราะลูกค้าอยากรับก่อนวันที่สิบ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัว Z โอ้ Z Z เพียบเลย Z Z หมดเลย <laughs> Z Z ล้วนๆ ไม่มีรุ่นอื่นนะครับ อันนี้เอาลงกี่คันครับ เต็มเลย อ๋อ อันนี้ก็คือพี่ต่ายถามนะครับ ก็คือเอาลงทั้งหมดเลย มาเต็มมาเต็ม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เกือบเจ็ดโมงนะ อันนี้ก็ภาวนาให้เอาลงเบาๆนะครับ เพราะว่ามันเปื้อน ไม่แน่ใจว่าพี่เข้ามากี่คน ตอนแรกพี่ต่ายกำลังประกอบอุปกรณ์เมื่อกี้ได้ยินเสียงโค้มข้ามโค้มข้าม ไม่แน่ใจว่าออโต้หรือธรรมดานะ ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต้องบอกครับว่าตัว X Series ตัวนี้เป็นอะไรที่ขายดีมากๆ แล้วก็ยอดจองเยอะมากๆ อันนี้ต้องค่อยๆลง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พี่ๆที่เข้ามาส่งนะครับ เขาจะเรียกว่าเจ้ารถคันนี้ว่าสินค้านะ สินค้า แล้วก็น้ำมันจะเจิงนองนะครับ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ ขี้เกียจเช็ด <laughs> เก้าแสน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อ่า น้องธาดาสวัสดีตอนเช้าครับ อันนี้อีกสักพักหนึ่งอีกประมาณสักสิบนาทีรถจะเยอะมากๆนะ อืม ทำไมเห็นแค่คนเดียวฮะ เข้าไปละ ก็อย่างที่พี่ต่ายบอกนะครับ โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ จะตั้งตระหง่านโดดเด่นเป็นสง่า โอ้ยมีสายไฟบังนะครับ อยู่ข้างถนนเลยนี่เห็นไหมนี่ ถนนเส้นที่พี่ต่ายยืนอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะ หมายความว่านู่นน่ะ ถ้าไปทางทางนู้นทางนู้นทางนู้นน่ะ ก็คือจะไปทางอำเภอนางรองนั่นเอง เฮ้ยไม่ได้ชี้หน้ามอไซค์นะ <laughs> ก็จะเหลือนะครับ เอ๊ะแล้วแกลงคนเดียวเมื่อไหร่แกจะลงเสร็จนี่ฮะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูไอ้คันนี้ดีกว่ามันเป็นรุ่นไหนกัน ไอ้คันสีส้มสีส้ม สีส้มคันนี้จะเป็นยกตัว แอล ดี เอ นะ ดูจากไฟตัดหมอกรู้เลย ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีมากๆนะครับ เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ สีส้ม สีขาวขอให้มีมานะครับ ขายหมดบอกเลยรุ่นนี้ไม่มีว่างส่วนด้านบนจะเป็นเกรด แซด ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าพี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับ ช่วงล่างเขาก็จะสวยๆแบบนี้เลย มี เอฟ ซี ถามมาพี่ต่ายคู่แฝดยอดขายยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ติดตาม ตามแต่ของตัวเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่พนักงานจอดรถนะ ยังไม่มีใครมา พี่ต่ายมาเช้าที่สุด โอ้ สวัสดีครับผม อันนี้จะเป็นอาจารย์นะครับ อันนี้ออกรถกับพี่ต่ายหลายคันแล้วนะ ตะโกนทักลูกค้าเป็นเพื่อน <laughs> ไอ้บ้านี่ก็ได้ <laughs> ไม่ อีกมือนึงอ่ะ ถือกล้องไง แต่แกก็เห็นเราแล้วแหละ เก็บภาพนี้สวยดี อันนี้ไม่แน่ใจเข้ามาคนเดียวไหม กระดึบกระดึบไปดูใกล้ๆ อีกคนไปกินข้าวป่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็น สุดยอดแล้วครับ เอาอีซูซุขนอีซูซุ มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น <laughs> เอออย่างน้อยก็เป็นรถอีซูซุแล้ววะ คันสีส้มก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายคันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายก็จะไปถ่ายรถของเราละ เดี๋ยวเราไปดักหน้าก่อน สวยมากๆครับ สีส้มบอกเลยว่า โอ้โห คือบางคนนี่เจอตอนแรกอยากได้พวกสีบอลสีอะไรมาเจอสีส้มเงี้ยน้องเด่นมากๆนะครับ บางทีก็ตัดสินใจยาก เบานะจะเบาเบาได้เบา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  อืมโอ้ยเขาก็รู้นะว่ากลัวรถมันเปื้อนเขาก็ขับช้าๆอ่าโอเคทีนี้เราไปดูรถของเรากันบ้างนะครับว่าวันนี้เราจะไปดูรุ่นไหนมี เอฟ ซี ขอมาแต่ไม่ใช่สีขาวบอกเลย ไปไปดูกัน